สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน สิงห์เดือนนี้เดือนตุลาคมจะเป็นยังไง ถ้าสิงห์ทราบลัคนาให้สิงห์ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยจะได้แม่นยำมากๆอาจารย์นี่เรียกสิงห์สิงห์โอ้โหเรียกทีเนี่ยสั่นสะท้านเลยมีอะไรจะขยี้คะ เดือนนี้เดือนสหัชชะ เดือนสหัชชะที่ต้องบอกว่านี่เลยพอเปิดมาเนี่ยพระศุกร์ทับตัวสหัชชะมาอยู่บ้านเรา เพื่อนมาบ้านเราเราต้องมีข้าวของดูแลเพื่อนนะ <laughs> จังหวะตอนนี้แล้วก็มีอะไรที่รู้สึกว่าเกี่ยวพันกับเรื่องสหัชชะนี่แหละเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องพี่น้องเรื่องอะไรแม้ปลายปีเนี่ยสิงห์มีตลอดเลยงานเนี่ย ออกงานสังคมเป็นว่าเล่นสิงห์เนี่ยนะ ถึงต้องบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราห้ามไม่ได้ <laughs> แหมดิฉันก็รู้จักคนสิงห์เยอะนะแล้วที่คุยๆเนี่ยนะเราจะบอกว่าคนที่มาเขาเรียกว่าดูดวงเช็คดวงอะไรต่างๆเป็นสิงห์เยอะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิงห์เนี่ยเขามีความสุขมากขึ้นผมต้องบอกอย่างนี้ว่าที่รับฟังมาแล้วก็ในหลายๆอย่างที่เป็นดวงดาวในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะดีใจที่คุณปลดล็อกได้ในหลายๆอย่างในหลายๆเรื่อง ในหลายๆเขาเรียกว่าบริบทของชีวิตนี่คือความลงตัวในรูปแบบที่สิงห์เองก็รู้สึกว่า ไม่ได้ยอมรับนะไม่ได้ยอมแพ้ด้วยแต่วันนี้มีความสุขเพราะ เราคิดในมุมมองใหม่รูปแบบใหม่ สิงห์เป็นคนเชื่อคนยากเขาเรียกว่าบริบทคือราศีไม่ค่อยก้มหัวให้ใคร ไม่ค่อยที่จะยอมอะไรง่ายๆแต่วันนี้ถามว่าถึงบอกว่าไม่ใช่การยอมรับและยอมแพ้แต่เป็นการเชื่อในศักยภาพของตัวเองทำอะไรที่สิงห์เชื่อตัวสิงห์เองเมื่อไหร่ สิงห์ไม่จำเป็นจะต้องเชื่ออะไรนอกจากความคิดสติ แล้วก็สิ่งทุกอย่างที่คุณมีทั้งในใจทั้งในสมองทั้งการกระทำเท่านี้เองการเชื่อในตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสิงห์ทำไมพิมพ์พูดเรื่องนี้เพราะดวงดาวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ขอให้คุณรู้ว่าไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้มากกว่าอดีตที่ผ่านมา ปรบมือให้ตัวเองหน่อย <laughs> ผ่านมาแล้วเด้อผ่านมาแล้วนะในเดือนนี้คือเดือนสหัชชะค่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะในวันที่2ตุลาคมดาวพฤหัสบดี เดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะวินาศ มรณะคืออดีต เก่า แก่ เหนื่อย สิ่งไม่ดี สุขภาพที่เสียหายอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกแซดมาแล้วพิมถึงบอกไงว่าอดีตเท่านั้นแหละ ที่เคยทำร้ายคุณปัจจุบันไม่มี เพราะว่าสิ่งที่เคยทำร้ายคุณเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแล้วได้ตำแหน่งมหาอุด เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเก่าๆสิ่งแก่ๆโอ้โหจะทำเสียงเนี่ยนะ สิ่งที่เหนื่อยสิ่งที่คุณรู้สึกพยุงและแบกไว้ สิ่งที่คุณหิ้วมันไว้ทั้งที่คุณก็จะหิ้วไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ยมันกำลังจะถูกทำลายล้าง การทำลายล้างด้วยเรือนวินาศ การทำลายล้างแบบชนิดที่พิมพ์ต้องบอกว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วค่ะ ถูกกำหนดไว้แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึงจะซ้ายจะขวาก็วันนี้ จะหน้าจะหลังก็วันนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มันอาจจะเรียกว่าทุกขลาภเพราะมันเคยทุกข์มาในอดีตวันนี้มันคือลาภที่เรากำลังจะได้รับ บางคนมีในเรื่องสิ่งเก่าๆเดิมๆเลยโอ้โหเรื่องเก่ามากเรื่องคนเรื่องอะไรก็ไม่รู้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ฉันต้องเคลียร์ต้องคุยต้องพบปะต้องจบ แล้วดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในเรือนดาวจันทร์ จันทร์ก็บอกว่าพฤหัส12ปีเนี่ย เธอมาเจอฉันครั้งหนึ่งนะพอครั้งนี้เธอมาเจอฉันเนี่ย เธอได้อิทธิพลของดาวพระเสาร์เนี่ย ที่ส่งเสริมทำให้ในเวลาเนี้ยคุณพ้นในเรื่องของไม่ดีมาแล้วคุณพ้นเคราะห์มาแล้วก็ได้พูดง่ายๆพระเสาร์ถอยหลังกลับมาเล็งลัคนาเนี่ยแค่ปลายก้อย พิมพ์บอกเลยนะแค่ปลายก้อยมาเพื่อให้คุณเขาเรียกว่าอาจจะตกผลึกอะไรแค่นิดหน่อย แล้วสุดท้ายพระเสาร์ก็จะเดินจากไปในช่วงกุมภาพันธ์ปีหน้าไม่ได้เยอะอะไร ทำให้ในเวลานี้แค่ปลายก้อยแล้วจันก็บอกพระรหัสว่าพระรหัสรอบนี้คุณต้องเคลียร์ให้หมดนะ ล้างให้สะอาดเลย แล้วสิ่งที่จะตามมาเมื่อปีหน้า พระรหัสคุณจะต้องเดินมาทับตัวสิงห์แล้วจะทำให้มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับสิงห์ว้าวเลย หนังตัวอย่างในช่วงเวลาตุลาพฤศจิกาธันวา จะทำให้สิงห์รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเข้าสู่ความสำเร็จใกล้เคียงกับความสุขที่คุณรอคอยมานาน เมื่อถึงวันนั้นคุณจะยิ้มกว้างมากกว่าพิมพ์ในเวลานี้ และที่สำคัญพฤหัสบดีดวงนี้ คือดาวเจ้าเรือนปุตะเนี่ยนะเข้ามาอยู่วินาศเนี่ยพิมพ์ถึงบอกว่าสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วพฤหัสเขามาชิมลางแค่2เดือนกว่า กว่าจะมาจริงก็พฤษภาเดือนหน้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณจะวางแผนจะคิดจะทำถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมา pop up ก่อนวางแผนก่อนเดี๋ยวปีหน้าเราทำจริงปีหน้าเราเปลี่ยนจริงปีหน้าเราไปจริงปีหน้าเราจะนู่นนี่นั่นเนี่ยคือสิ่งที่สิงห์ต้องทำถ้ามีอะไร feedback มาเลยเราจะมาร่วมกันสิงห์เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้พิมพ์บอกเลยว่าไม่มีอะไรทำร้ายสิงห์ได้ นอกจากอดีตที่ผ่านมาจำคำนี้ไว้นะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่11ตุลาคมเลยพระศุกร์ค่ะสิงห์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน พระศุกร์เนี่ยนะเขาเป็นดาวกัมมะและเขาเป็นดาวสหัชชะกระดุมพระโอเอาแปลก่อนเลยว่ากัมมะกระดุมพระไม่แปลกถ้าช่วงนี้สิงห์มีการทำเงินทำงานสิงห์มีการลงทุนสิงห์มีความงกเงินมากขึ้น <laughs> รวมเสียงสิ มีความแบบรู้สึกว่าฉันต้องคิดก่อน เพราะว่าฉันจะไม่ลื่นฉันจะไม่จ่ายง่ายฉันจะไม่โอนไวเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินเรามีเงินหมุนนะแต่เราต้องคิดให้มากมันเหมือนเราต้องคิดสำหรับการต่อยอดเรื่องเงินเงินต้องต่อเงินเท่านั้นเราจะเสียเงินไปกับเรื่องไม่งอกเงยไม่ได้สิ่งคิดแบบนี้ สหัชชะกระดุมพระ ตอนนี้นะถ้ามีคนมาเขาเรียกว่าปรึกษาเรื่องการเงินมายืมมาขอความช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่ฉันจะไม่ช่วยแบบผิดๆฉันจะต้องช่วยให้เขาแก้ปัญหาชีวิตได้เพราะการช่วยของฉันเนี่ยมันเหมือนการรับปัญหาของเขาเข้ามาอยู่ในบ้านของฉัน <laughs> เพิ่งรู้เหรอจ๊ะ <laughs> แหมดูทำเสียงเราจะบอกเมื่อก่อนเนี่ยนะสิงห์อ่ะเขาจะรู้สึกว่าใครที่มาขอความช่วยเหลือมายืมมาอะไรก็แล้วแต่สิงห์ก็รู้สึกว่ามีก็ให้สิงห์เขาเป็นคนใจกว้างนะราชสีห์เป็นคนใจกว้างมากมีก็ให้มีก็ช่วยช่วยโดยที่ไม่ถามด้วยนะคือช่วยโดยที่ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนด้วยนะ คืนก็ดีไม่คืนเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าไม่ได้ใช่ขาโหดอะไรคุณต้องบอกอย่างนี้แต่ในเวลานี้คุณก็ไม่ได้โหดแต่คุณจะช่วยแบบถูกๆและคือช่วยเนี่ยเพื่อให้เขาไปแก้ปัญหาได้จริงๆไม่ใช่ว่าช่วยมาแล้วเอาปัญหาของคุณมาใส่ที่ฉันและสุดท้ายปัญหาของฉันแน่นอนและตอนนี้ไม่ใช่แบบนี้เพราะนั้นในเวลานี้ถ้าหลังวันที่11มีในเรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะคุณจะคิดใหม่ทำใหม่ ลองดูนะมันจะต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่18ตุลาคมดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณนะ เดินเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะตนุสหัชชะคุณจะมีการติดต่อกับลูกค้ามากขึ้น ตอนนี้คุณเปิดตัวเองกับสังคมมากขึ้นคุณจะได้รับความโชคดีใช้คำว่าความโชคดีเลยนะกับสังคมมากขึ้นกับลูกค้ากับนู่นนี่นั่นคุณจะมีการบอกต่อมีชื่อเสียงสังคมนิยมคุณมากขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนของสังคมอีกนัยยะหนึ่งก็ได้ถ้าคุณย้อนกลับไปติดต่อกับลูกค้าเก่าๆเดิมๆคุณก็จะได้รับโอกาสที่ดีแน่นอนถ้าคุณหาลูกค้าใหม่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีใหม่ๆใหญ่ๆแน่นอนตอนนี้พิมพ์ขอบอกว่าสิงห์เองอาจจะต้องมองมุมกว้างกับโลกใบนี้แหละ พอโลกใบนี้ใจดีกับคุณมากขึ้นแล้วบางคนเนี่ยนะทำงานประจำก็อยากจะมีงานพิเศษนู่นนี่นั่นหาข้อมูลพัฒนาตัวเองแล้วไปต่อมันมีแบบนี้หรือบางคนไม่ได้ทำงานพิเศษแต่รับราชการอยู่ก็รู้สึกว่ามีการติดต่อกับคนมากขึ้นเข้าหาผู้ใหญ่มากขึ้นมีโอกาสก้าวหน้าและเติบโตมากขึ้นในเวลานี้ตัวสิงห์เองอ่ะเหมือนมองไปข้างหน้าในเรื่องของสังคมมากขึ้นไม่ได้มี safe zone อะไรที่รู้สึกว่าปิดกั้นตัวเองแล้ว ในเวลานี้คุณเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่23ตุลาคมดาวพุธดาวประจำเรือนการเงินและลาภะของคุณ เดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุเอาเร็วสิงห์ถ้าเรามีในเรื่องของใหญ่ๆ ไม่ว่าจะขายไม่ว่าจะซื้อจะส่องแล้วแหละตอนนี้จะมองเป็นเรื่องซื้อมากกว่า อยากจะปิดจบปัญหาเดิมๆบางคนน่ะรู้สึกว่าเนี่ยรถที่ใช้อยู่มันไม่โอเคเลยผ่อนเรื่องนั้นไม่หมดสักที ราคาก็ตกลงทุกวันและขายดีกว่าเดี๋ยวซื้อใหม่ ในราคาที่เราไม่ต้องเป็นหนี้ ในราคาที่เราไม่ต้องแบกรับนี่ความคิดใหม่เริ่มมีแล้วนะหรือบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่าฉันอยากเปลี่ยนอะไรที่มันจบปัญหาไปเลยบางคนก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยบางคนก็รู้สึกว่าอยากจะแก้ตรงนี้แก้ตรงนั้นน่ะเนี่ยหลังคารั่วนะมีน้ำซึมมีอะไรแก้ไขแก้ปัญหาไปทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยดูโอเคมากขึ้นกับชีวิตในเวลานี้อีกขาหนึ่งก็คือลาภะเข้ามาที่ปุตะคุณจะมีความโชคดีสิ่งเดือนนี้มีโชคลาภนะ มีโชคลาภทางการเงินดีๆพิเศษเลยหลังวันที่เท่าไหร่ละเนี่ย23ตุลาไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยคุณเองอาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันเจรจาเรื่องการเงินในช่วงเวลานี้ก็มีความสำเร็จดิโอ้มีความสำเร็จแน่นอนถ้าคุณเจรจาการเงินกับลูกค้าหรือทำอะไรต่างๆในช่วงเวลานี้สำเร็จนะ 23-30 ตุลาคุยได้เลยเจรจาได้เลยเรื่องเงินสำเร็จหมดเลยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่ 26 ตุลาคมดาวพระอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วเป็นเกษตรด้วยพระอังคารเนี่ยนะเขาเป็นดาวพันธุเป็นเกษตรตัวคุณเองจะมีความโชคดีเรื่องหลักทรัพย์ แล้วก็ตำแหน่งด้วยนะสุภะนี่สุภะมาเข้าพันธุเป็นเกษตรคนบางคนมีความโชคดีในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานอยากเลื่อนอยากส่งผลงานอยากทำอะไรเพื่อให้ตัวเองอัปเกรดต่อไปทำได้หมดเลยผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าเด่นแล้วการที่พระรหัสห้อยอยู่ในเรือนวินาศหมายถึงเบื้องหลัง เป็นมหาอุดถามว่าดับไหมดับต้องดูด้วยว่าตำแหน่งเสียไหม อยู่ในเรือนที่เสียแต่ตำแหน่งดีก็คือมหาอุดถือว่าช่วยได้ อาจจะไม่ 100% คุณต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยแต่แน่นอนพฤหัสเป็น backup ถือว่าได้ตำแหน่งมหาอุดยังช่วยได้อยู่นะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่31ตุลาคมดาวพระพุธถอยหลังกลับมาการเงินถอยกลับมาบ้านเพื่อนเพื่อนคนเดิม <laughs> เพื่อนคนเดิมเพิ่มเติมคือกลับมารอบ2 <laughs> นะจังหวะนี้คุณเองหรือเพื่อนหรือพี่น้องก็ได้ย้อนกลับมาอีกแหละ จะมีเรื่องเจรจาข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือลูกค้าก็ได้ มีข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณอาจจะต้องคิดนิดนึงในเรื่องอะไรการเงิน การเงินการทองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาอยู่รวมกับดาวประจำตัวแล้วพุธมาอยู่ในเรือนศุกร์แล้วศุกร์ไปอยู่ในเรือนพุธสลับกันระหว่างสหัชชะกระดุมพระเนี่ยถือว่าได้เงิน ไม่ได้เสียเลยนะถือว่าได้เงินจากลูกค้า หรือบางทีช่วงก่อนหน้านี้เพื่อนคุณที่มายืมเนี่ยแล้วคุณอาจจะช่วยเขาแต่ช่วยไม่ได้เต็มเพื่อนอาจจะเอาเงินมาคืนแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ทำให้เขาแก้ปัญหาชีวิตไปได้ หรือช่วงเวลานี้ลูกค้าเนี่ยย้อนกลับมาจ้างคุณเพิ่มหรือคุณเองหาเงินได้จากการค้าขายเรื่องอะไรนี่บางทีคนอาจจะค้าขายในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของบ้านในเรื่องของของมีค่าของคุณก็ได้แต่ในช่วงปลายเดือนเป็นข่าวดีเรื่องเงินเพราะฉะนั้นระหว่างเดือนอาจจะมีเรื่องการเงินการทองที่เดินหน้าถอยหลังบ้างของดาวพุธแต่แน่นอนค่ะคุณเองอาจจะมีเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตในช่วงปลายเดือนที่สดใสกว่าส่วนเรื่องคู่ครองเนี่ยพิมต้องบอกว่าไม่ได้พูดถึงเลยสำหรับในเวลานี้เพราะว่าดาวคู่คือดาวพระราหูปัตตนิเป็นเกษตรปัตตนิเป็นเกษตรไม่พูดเยอะคู่มีเขาเรียกว่าความโชคดีแล้วสำคัญอยู่รวมกับดาวพระเสาร์ทำให้คุณมีคู่มิตรใหญ่เล็งลัคนาคุณไม่ควรมีปัญหากับคู่ในเวลานี้และไม่มีเวลามีปัญหาด้วยนะอาจารย์บอกเลยเพราะว่าไม่มีเวลามีปัญหาเลยเพราะว่าคู่อาหารก็แบบเขาเรียกว่าเนี่ยในเวลานี้คู่อาหารก็ทำงานสิงห์ก็บอกว่าคู่ก็ทำงานนะแล้วตัวสิงห์เองก็ทำงานเรื่องมันก็เขาเรียกว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาให้แก่กันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานั่นเองเพราะนั้นพอไม่ค่อยมีปัญหาคุณเองก็รู้สึกเลยว่าตอนนี้คุณกับคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเท่าไหร่และไม่ควรมี ไม่ควรให้ระแคะระคายหูเลยสิงอันนี้คือคำเตือนจากฉันเลยนะคะสำหรับคนโสดในเวลานี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆแต่เสน่ห์ของคุณต้องเช็คดีๆว่าคนที่เข้ามาเขามีใครไหมถ้ามีปิดจบไปเลยค่ะพระรหัสอยู่ในเรือนวินาศถ้าผิดเรื่องศีลธรรม back up คุณเสียทันทีนะคะอันนี้คือคำแนะนำเลยนะอันนี้คือไทม์ไลน์ของเดือนตุลาคมแล้วถ้าเป็นปีหน้าอาจารย์ปีหน้าก็นำเสนอค่ะเข็มทิศดวงชะตา 2569 ถ้าสนใจก็ทักมาเลยพิมพ์จะตอบเอง สิทธิพิเศษดูดวงฟรีกับพิมพ์พรสวรรค์จากราศีเลยนะหลังจองแล้วที่สำคัญสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือปรึกษากันยาวๆปี 2569 ทั้งปี นะคะสำหรับวันนี้ขอฝากคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะสิงห์นะแล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ